สวัสดีครับ วันนี้เตรียมส่งงาน ไททัน แคป ทีนี้เรา ถอดฝาท้ายออก ขยับ กระบะความกว้าง ทำบันได ต่อความ ยื่นของหลังคา อ่าวนดูรอบๆก่อนวนดูรอบๆดูหัวตัวนี้เปิดได้ เปิด ตัวนี้เปิดได้ อ่า จะมี ปั๊มน้ำ มีถังน้ำดี ปั๊มออโต้เราจะย้ายไปอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฝั่งนี้นะ มีเปิดได้นี่คือการ service จากเติมน้ำมาฝั่งนี้มันจะคล่องเอาบันไดมาคล่องยืนยืนง่ายกว่า ฝั่งนี้ลูกค้า เขาขายเป็นสเต็ก ฝั่งนี้เราจะมี สายยาวไอ้ต้น เสียบปลั๊กให้หน่อยอ่าเราจะมีสายยาวให้ยี่สิบเมตรนะอยู่ตรงนี้ จำปลั๊ก power อยู่ตรงนี้ฝั่งนี้เปิดได้ เหมือนกัน ตัวนี้จะมีเครื่องปั่นไฟลูกค้า เป็นเครื่องปั่นไฟนะฮะ ตอนนี้จะ ท่อไอเสียจะออกมาตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะใช้งานยังไงก็อยู่ที่เขา นี้เราก็จัดการวางแป้นรับน้ำหนักให้ได้หมดนี่ก็คือ การ service หรือว่าจะยกออกเพื่อซับเสียงก็ อยู่ที่ลูกค้าไปต่อเติม ว่าจะใช้งานยังไงนะฮะ ฝั่งนี้เปิดออก เปิดออก บานผลักขึ้น ด้านในตัวรถจะเป็นสีครีม ตัดด้วยราง track light สีดำ นะครับเป็นดาวไลท์เป็น track light สามดวง มา ฝั่งนี้ที่เราคุยเราก็จะเลาะฝาท้ายของเดิมรถออกแล้วก็ต่อยื่นลงมา ต่อยื่นลงมาทำเป็นบันไดเนียนออกมา ทำเป็นบันไดดูท้ายอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดฝั่งนี้ก่อนนี่จะเป็นบันไดนะฮะ จะเป็นบันไดทางขึ้นที่แรกเนี่ยเราอยากจะทำบันไดถึงนี่เลย บันไดให้มันถึงนี่โค้งมานี่มันจะรับน้ำหนักได้ดีแต่ลูกค้าเขาต้องการที่จะเปิดประตูออกมาและตรงนี้จะกางเป็นโต๊ะเดี๋ยวเรามาคุยกันตั้งแต่ที่ ที่แรกอ่าเปิด เปิด นะฮะ เปิดออกไป ฝั่งนี้ก็จะ แคบหน่อย จะด้านในก็เป็นสีครีม ติดด้วย track light สีดำ ไฟเป็นสี warm อ่าเปิดประตู เปิดประตูท้ายตัวนี้ผมจะมีกันตัวล็อกให้ หนึ่งตัวเพื่อกันก่อนมัน เพื่อความแข็งแรงของการล็อก ปลดปุ๊บ บิด อ่า บิดปุ๊บนะครับโต๊ะ โต๊ะตัวนี้ก็จะดึงออกมา ผมก็จะใส่โช้คให้ หนัก น้ำหนักของโช้คสามสิบห้ากิโล ปลด ล็อก ปลดล็อก อ่ะ กางออกมา ตุ๊บ อย่างนี้ตัวนี้ผมจะมีขาปรับ ระดับ อ่าขาปรับระดับหนึ่งตัว แล้วก็สองตัว อยู่ข้างกัน แบบนี้ แข็งแรงทีนี้ลูกค้าที่เราคุยกันว่า เราอยากจะทำบันไดให้มันโค้งมานี่แต่ลูกค้าเขาต้องการอย่างนี้ แบบนี้ เพื่อจะมีการ นั่ง หรือว่าจะทำเอาโต๊ะเอาอะไรมาวางเป็นคล้ายๆกับครัว ด้านหลัง ของร้านนะฮะนี่คือแบบ ที่เราคุยกับลูกค้ามา โอเค ด้าน ประตูด้าน ซ้าย อ่าผมก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ กอนสปริงหนึ่งตัว แล้วก็จะมีกอนสปริงอยู่ด้านบนด้วยหนึ่งตัวนะฮะเวลาล็อกเอาเอาใหม่ เวลาล็อกปุ๊บเนี่ยประตูมันก็จะแข็งแรงแน่น ปลดดัน ปุ๊บ เราจะกางออกมา เหมือนเดิมดึงดึงโช้ค ปลดตัวล็อก ทั้งสองข้าง ปลดตัวล็อกสองข้าง วางลงมา เป็นโต๊ะ ปรับ ปรับให้กับเข้ากับสถานที่สูงต่ำก็ว่ากันไป ทั้งสองข้างจะมีทั้งสองข้างล็อกได้ ลูกค้าก็จะ สวิงออกมา เป็นแบบนี้ เพื่อจะเป็นโต๊ะ เพื่อจะเป็นโต๊ะทั้งสองข้างนี่คือร้านที่จะเปิดลูกค้าอยู่อยุธยานะฮะรางวัลระดับโลกราคาเบาๆนะ นี่บิสโตอยุธยา ขายสเต็กครับ ด้านบน มาฮะ ด้านบน ด้านบน ก็เจอตัวเบเกอร์น้ำเนี่ยที่เราคุยเรื่องน้ำไป นี่เขาก็จะล้างมือ อยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำเสีย ผมก็จะทำเลาะให้น้องเขาเลาะท่อมา จะมี ปลั๊ก ถังน้ำอยู่ตรงนี้ เครื่องเจ็ตยังไม่ได้เครื่องปั่นไฟยังไม่ได้ยึดรอลูกค้าก่อนว่าจะให้ยึดยังไง แบบไหนชอบขยับไปถอยหลังออกมาอีกรับน้ำหนักตรงไหนเบเกอร์ไฟ อยู่ตรงนี้ฮะตัวนี้การเปิดประตูข้าง ปุ๊บบิดออกเป็นบานกระทุกบิดออกปุ๊บจะใส่สลิงให้นะครับนี่แข็งแรง จะคุยกับลูกค้าตัวนี้จะไว้เสิร์ฟตัวนี้ก็ไว้นั่งก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้ เราทำความสะอาดแล้วด้วยกาหน้า เปิด เปิดนี่จึ๊บ ตัวนี้ที่ผมทำให้ขอโทษที ผมทำให้นะ ก็จะมาวางอยู่ตรงนี้ นะครับ จะวางอยู่ตรงนี้ เพื่อลูกค้าจะ เอาเครื่อง อบเครื่องอบเขาขนาดใหญ่มากอยู่ตรงนั้นเพื่อจะมาวางแท่นแท่นตรงนี้เพื่อจะรับน้ำหนักตัวนี้ ก็จะเป็นแท่นรอง ของทำที่เตาที่เตาสเต็กเขานะครับจะมียางกันกระแทกมียางกันตัวนี้ถอดออกได้ถอดน็อตเบอร์สิบสี่ประกอบได้นะครับนี่ แข็งแรง ด้านในสีครีมไฟส่องสว่าง ทุกอย่างโอเค ก็มี รถแคบๆนะครับแต่เราทำให้พื้นที่ได้กว้างมาก ดูครับดูความกว้าง ความกว้างถ้ามีอุปกรณ์ถังน้ำ ก็ถือว่า ถ้าใครมีรถแคบก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ผมก็ว่ากว้างมากเลยนะ กว้างมากการ เดินไฟเต้าเสียบแล้วก็เดินสวยงามนะครับนี่ใส่ท่อ ใส่ปลั๊กมีปลั๊กกาวด้วย ไฟก็หกดวงก็สว่าง เปิดซ้ายขวาโล่งเลยครับทำกับข้าวทำครัวอยู่ในนี้ขายสเต็กขายของย่างของทอดแบบนี้ ก็เป็นไอเดียที่ดีของลูกค้าว่าเราจะมาปรับเปลี่ยนกันยังไง รถจะได้กว้างขึ้นนะครับนี่ดู ดูความกว้าง เราไม่ต้องใช้แครี่ก็ได้นะครับเราใช้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยลูกค้าคิดมาเราก็สามารถทำตามแบบที่ลูกค้าได้ได้นะครับขอบคุณมากครับ ลูกค้าอยู่อยุธยานะครับผ่านไปก็แวะ ชิมแวะชมได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ